สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มากินไก่กับแม่ตู้นะคะ สิออกฮาลาลนิดนึงเนาะ เพราะว่าก็มีแฟนๆจากฝั่งอาหรับเพิ่นมาเบิ่งมาแยงนำเนาะ เฮาก็เฮ็ดเป็นไก่เป็นปลาไปก็สิได้เข้าถึงได้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ตู้ก็เฮ็ดนี่ ทอดง่ายๆค่ะพี่น้อง แป้งนี่จะชุบหนาชุบบาง ไอ้แป้งพังโก้นะคะ จะชุบหนาชุบบางก็แล้วแต่พิจารณาของพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ลางคนเพิ่นก็ชุบแบบหนาเต๋อ ซึ่งแม่ตู้ว่า <laughs> มันหลายโพดอะนะ อันนี้แป้งเนี่ยแม่ตู้ก็เอาไปตำก่อนเนาะ ตำแล้วก็มาคลุก หรือบ่ตำก็ได้แล้วแต่พี่น้องเนาะ เอาไปปั่นก็ได้เนาะ มันก็สิได้แบบเนียนๆแบบนี้ เฮามากินกันเลย มาอัปเดตผลข้างเคียงของแม่ตู้ที่บอก ที่แม่ตู้ว่าไปฉีดวัคซีนมา แอสตราเซเนกานะ เซเนกา แอสตราเซเนกา แม่ตู้ไปฉีดมา ผลก็คือบอกอย่างเดียวที่บอกไปแล้วว่าแม่ตู้แค่คอแห้งกับปากแห้งอะค่ะ หลังจากนั้นก็คือบ่มีอีหยังเลย ทุกอย่างโอเคนะคะ ถามว่าผลกระทบจากการฉีดวัคซีนตัวนี้น่ะ มีปัญหาหยังบ่ แม่ตู้ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ทุกอย่างโอเคมาก กินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเด้อพี่น้อง มาเด้อ ชุ่มฉ่ำ อกชั้นในนะคะ นี่คืออกชั้นใน โอ้ ได้กินหวานๆแล้วมีแฮง สงสัยเป็นเบาหวานบ่แม่ตู้ <laughs> มาเด้อจ้ะทุกคน นี่คือ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี เด็กร้องไห้กินหายทันทีค่ะ นะ เจริญอาหารขนาดเลยแม่ตู้ช่วงนี้ ช่วงเจริญอาหาร <laughs> เดี๋ยวเห็นหน้ากันก่อนเนาะ เห็นหน้ากันนิดนึง กินสองอันน่าจะพอ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ๋ย แพ้ตาย เหมือนอาหารเด็กหน่อย <laughs> เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี เด็กร้องไห้กินหายทันที เจริญอาหารมาก โอเคค่ะพี่น้อง ขอลาไปก่อนเด้อ เฮ็ดเบิ่งสวัสดีค่ะ